สื่อในสหรัฐบางสำนักใช้คำอธิบายว่าเป็นสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสนะคะกรณีที่มีคนก่อเหตุยิงระหว่างที่คนกำลังเดินออกไปประท้วงอย่างสงบยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเสียชีวิตไป5นายค่ะขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้ได้3คนคนที่4ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตในระหว่างยิงปะทะกันเหตุที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุที่ผู้คนกำลังแสดงความไม่พอใจที่ตำรวจยิงคนแอฟริกันอเมริกันเสียชีวิตไป2คนเมื่อ2วันก่อนค่ะ คลิปวิดีโอนี้บันทึกจากฝั่งตรงกันข้ามกับบริเวณที่เกิดเหตุคนที่บันทึกพยายามที่จะซูมเข้าไปนะคะเห็นผู้ชายคนหนึ่งพยายามซุ่มยิงตำรวจในระยะประชิดตัว หลังจากนั้นตำรวจคนนั้นเสียชีวิต จากการติดตามพอจะอธิบายได้นะคะว่า อาวุธที่ใช้น่าจะเป็นไรเฟิลรุ่น AR-15 และ คนที่ก่อเหตุยิงเตรียมกระสุนไว้เต็มกระเป๋าค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าผู้ชายคนนั้นเดินแล้วหลบอยู่ที่เสาจากนั้นเริ่มเปิดฉากยิงและดูเหมือนจะเตรียมการเป็นอย่างดี และเมื่อตำรวจพยายามที่จะยิงกลับมือปืนรัวยิงกลับใส่ตำรวจจนเสียชีวิต เหตุการณ์ยิงตำรวจที่บันทึกมาได้เกิดขึ้นในขณะที่ผู้คนออกไปประท้วงบริเวณใจกลางของเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสเพื่อร่วมกันแสดงความไม่พอใจที่คนแอฟริกันอเมริกัน2คนถูกยิงและเสียชีวิต2วันติดกันที่รัฐลุยเซียนาและมินนิโซตา เหตุยิงใส่ตำรวจสร้างความโกลาหลและวุ่นวายหนักขึ้นไปอีกนะคะและไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุคนยิงใส่กลุ่มคนในขณะที่กำลังออกไปประท้วงประธานาธิบดีโอบามาซึ่งอยู่ระหว่างการร่วมประชุมนาโต้ที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์แถลงการด่วนค่ะ
Our fellow citizenry that feels as if because of the color of their skin, they are not being treated the same.
โอบามาแสดงความเสียใจต่อเหตุสูญเสียระบุว่าเป็นโศกนาฏกรรมเหตุยิงที่ดัลลัสดูเหมือนจะวางแผนไว้อย่างดีเพื่อปลุกปั่นความรู้สึกของคนและทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็ระบุว่าเหตุยิงคนแอฟริกันอเมริกันเสียชีวิตถือเป็นเรื่องเลวร้ายและเป็นปัญหารวมของสังคมอเมริกัน ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เหตุตำรวจหยุดรถคันหนึ่งที่รัฐมินนิโซตาแล้วยิงใส่ผู้ชายที่นั่งอยู่หน้ารถหลังจากนั้นเขาเสียชีวิตคู่มั่นซึ่งนั่งอยู่ด้วยถ่ายทอดสดๆผ่าน Facebook Live วินาทีที่ตำรวจถือปืนแล้วคู่รักเสียชีวิตสร้างความสลดใจอย่างมากผู้คนแชร์คลิปต่อกันและดูกันไม่ต่ำกว่า4ล้านครั้ง1วันก่อนเกิดเหตุ ตำรวจได้ควบคุมตัวคนแอฟริกันอเมริกันอีก1คนที่รัฐลุยเซียนาแล้วยิงเสียชีวิตและสร้างความโกรธแค้นตามมาเป็นอย่างมาก สองเหตุการณ์นำไปสู่การรวมตัวกันประท้วงในหลายพื้นที่ในสหรัฐเช่นที่นิวยอร์กและดัลลัสจนนำไปสู่ความสูญเสียและเหตุยิงปะทะ เรื่องของระยะเวลาในการก่อเหตุน่าสนใจอย่างมากนะคะเพราะว่า2วันก่อนก็คือวันที่5กรกฎาคมเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวผู้ชายวัย37ปีก็คืออัลตันสเตอร์ลิงเป็นคุณพ่อมีลูกถึง5คนนะคะ มีภาพของเขาที่เผยแพร่ผ่านวิดีโอคลิปแล้วคนนำไปแชร์กันต่อเหตุการณ์ที่ถูกตำรวจควบคุมตัวแล้วยิงจนเสียชีวิตหลังจากนั้นวันถัดมาค่ะก็คือคลิปวิดีโอที่คู่มั่นของฟิลันโด คัสไทบันทึกไว้สดๆเลยนะคะนาทีที่ตำรวจยิงเข้าใส่คู่มั่นซึ่งนั่งอยู่หน้ารถหลังจากที่รถถูกเรียกให้หยุดและตำรวจพยายามที่จะเข้ามาประชิดตัวพอทางฟิลันโดเอามือล้วงกระเป๋าตำรวจก็ยิงใส่นะคะทำให้คู่มั่นถ่ายทอดสดๆผ่าน Facebook และขณะที่ลูกสาวซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังวัย4ขวบเห็นเหตุการณ์ตลอดทั้งหมดทั้งสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น2วันติดกันสร้างความโกรธแค้นอย่างมากสำหรับคนแอฟริกันอเมริกันค่ะและทำให้วันนี้ออกไปเดินรำลึกและประท้วงอย่างที่เห็นในภาพข่าวไปเมื่อสักครู่และนำมาสู่เหตุที่ตำรวจที่ดัลลัสถูกยิงเสียชีวิตไป5นายขณะที่ทางตำรวจก็ระบุว่าเป็นปัญหาของการบังคับใช้กฎหมายแล้วเกิดเหตุรุนแรงตามมาวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจที่เมืองดัลลัสบอกว่าเป็นวันที่สูญเสียหนักที่สุดสำหรับตำรวจหลังจากเหตุการณ์ 11 กันยายนและถ้าดูเหตุการณ์ที่ตำรวจถูกยิง ปะทะและเสียชีวิตกันในระหว่างของการปฏิบัติการนะคะพบว่าเฉลี่ยแต่ละปีตำรวจเสียชีวิตประมาณ54นายซึ่งทางตำรวจก็พยายามจะระบุว่าเป็นเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับฝ่ายตำรวจเช่นเดียวกันแต่อีกด้านหนึ่งมีทางสถิติที่หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์รวบรวมไว้นะคะซึ่งเป็นคำถามอย่างมากที่คนแอฟริกันอเมริกันก็พยายามที่จะส่งเสียงมาตลอดว่าถูกบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมมักจะตกเป็นเป้าในการโจมตีของตำรวจ 6 เดือนแรกของปีนี้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ยิงคนเสียชีวิตไป 491 คน พุ่งสูงจากปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ 465 คนและพบว่าคนผิวดำนะคะหรือว่าคนแอฟริกันอเมริกันถูกยิงมากกว่าคนผิวขาวมากถึง 2.5 เท่าค่ะปัญหานี้ก็กำลังเป็นเรื่องที่ร้าวลึกอย่างมากในสังคมสหรัฐ